มาถึงวันแห่งความรักนะคะ หรือว่าวันวาเลนไทน์ค่ะสำนักงานเขตบางรักก็ยังคงเป็นสถานที่ยอดนิยมที่คู่รักมักจะเลือกไปจดทะเบียนสมรสนะคะ ปีนี้คาดว่าจะมีคู่รักจดทะเบียนไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน คู่ค่ะ ขบวนพิธีแห่ขันหมากคือสีสันของกิจกรรมรักที่สุดสุดที่รักณบางรักที่ทางสำนักงานเขตบางรักจัดขึ้น เพื่อให้คู่รักเข้าจดทะเบียนสมรสเนื่องในวันวาเลนไทน์ปีนี้ เขตบางรักถือเป็นสถานที่ยอดนิยมสำหรับการจดทะเบียนสมรสตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาก็มีคู่รักจำนวนมาก มายื่นคำร้องที่อาคารไปรษณีย์กลางบางรักถนนเจริญกรุง ซึ่งทางเขตใช้เป็นสถานที่จัดงานค่ะ โดยเปิดให้เขายื่นคำร้องตรวจสอบเอกสารรับบัตรคิวตั้งแต่เวลาประมาณ เจ็ดนาฬิกาก่อนที่เจ้าหน้าที่จะเปิดรับจดทะเบียนสมรสตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาเป็นต้นไป คู่รักหลายคู่ยอมรับว่าการได้จดทะเบียนสมรสที่สำนักงานเขตบางรัก ซึ่งชื่อเป็นมงคลอาจมีผลทั้งด้านจิตใจเท่านั้น แต่เชื่อว่าความรักความเข้าใจกันมากกว่าที่เป็นปัจจัยสำคัญต่อการใช้ชีวิตคู่ค่ะ
ถามว่ามีผลไหมไม่มีผลแล้วครับเพียงแต่ว่าคือถ้าเราคิดว่าเราใช้ชีวิตคู่ ด้วยความปกตินะครับ ไม่ได้ไม่ได้มีอะไรที่นอกลู่นอกทางนะครับการจดที่ไหนก็มีไม่มีผลหรอกครับเหมือนกันปกติเพียงแต่ว่าไหนๆแล้วเราจดเนี่ยเราก็อยากจดในที่ที่ เป็นความตั้งใจของเราครับว่าเป็นบางรักครับ
คนสองคนอ่ะมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับที่ทะเบียนสมรสแต่มี ก็คือเป็นเครื่องยืนยันว่าเราคู่กันแล้วอะไรอย่างเงี้ย
พี่ผู้ชายครับ
ของผมก็ ใบสมรสก็ ผมคิดอยู่แล้วว่าสักวันหนึ่งผมก็ต้องมีทะเบียนสมรสเป็นของตัวผมเอง ครับ ก็ใบสมรสนี่มันก็จะทำให้ มองไปเห็นอนาคตในวันข้างหน้าว่าเราจะต้องร่วมกันทำสร้างอะไรมาด้วยกันสร้างไปด้วยกัน
นายพีรพงษ์สายเชื้อปลัดกรุงเทพมหานครบอกว่าวันนี้สั่งการให้ทุกสำนักงานเขตเปิดรับจดทะเบียนสมรสเป็นกรณีพิเศษนอกเวลาราชการไปจนถึงเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาเพื่อให้ประชาชนเห็นความสำคัญของการจดทะเบียนสมรสซึ่งก่อให้เกิดสิทธิและหน้าที่ตามกฎหมายและยังเป็นการส่งเสริมสถาบันครอบครัวให้มีความมั่นคง ทุกปีสำนักงานเขตบางรักมีผู้จดทะเบียนสมรสมากที่สุดนะคะ ปีที่ผ่านมามีมากถึง เจ็ดร้อยสามสิบเจ็ด คู่ ปีนี้คาดว่าจะมีไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน คู่ และสำหรับคู่รักที่จดทะเบียนสมรสที่เขตบางรัก จะมีสิทธิ์ได้ร่วมลุ้นทะเบียนสมรสทองคำ ซึ่งจะจับสลากทุกๆชั่วโมงนะคะจำนวน สิบ รางวัลค่ะ